กันแล้ว
เอาแล้วที่สามเป็นพงศ์สุขเจริญแล้วเข้าในปืนตุมตามจะได้หรือเปล่ายังได้ครับอ้ำยังมาที่สองครับนะกระต่ายดงยังมาที่สามเอาละกระดูกระต่ายดงรถมีปัญหาแล้ว
กระต่ายดงเครื่องมีปัญหา กระต่ายดงสจบ้านบึงเครื่องมีปัญหาโอ้อยากจะร้องเพลงนั่งรถทัวร์ได้ใจคะนึง
โอ้โห ดู รถสูตร
รถสูตรเหรอที่ผายคุณนึกว่ารถทัวร์
เออ เอาแล้วทำให้แหม เอาแล้วปืนไม่อยู่แล้วนะครับรัชพลกุลบางหน้าหน้านั้นเก๋าครับหลังนั้นสดครับมาสดจะมาบดเก่าเอามา
โอ้โหดีกีเกตบีประเทศไทยแล้วก็ล่าสุดก็พงษ์พัฒน์สุนทรวาทโค้ชปืนก็เกรดบีเช่นกันไอ้พงษ์พัฒน์สุนทรวาทเจ้าอ้ำมันมาแล้วโอ้ที่สามนวพลเอกอ้นไหลแรงขึ้นมานวพลเอกอ้นยังไงอ้ำอ้ำอ้ำโอ้โห
โอ้
เหลี่ยมลายไม่ธรรมดาเอากันแล้วก็มวยถูกคู่นอกกับในในกับนอกเหลี่ยมลายไม่ธรรมดาทั้งคู่เอาละไม่ยอมลดลาวาศอกล้อเคียงล้อกันเลยทีเดียวฮะนะฮะระหว่างมุมแดงกับมุมน้ำเงินชกชกอ้าวไม่ใช่มวยล่ะ
ไม่ไม่ใช่มวยรถแข่ง
โอ้โห
แม่แล้วปืนนี่ชอบสายในลายในด้วยแล้วเข้าไวด้วยนะ
สนุกสนาน โอ้โหไวด้วยพงพัฒน์นี่เข้าในนี่ตวัดปุ๊บเลย
เออส่วน แล้วส่วนอ้ำนี่กระโดดเลยเนินเหมือนกัน
ใช่ถ้าว่าว่ากันถึงฝีไม้ลายมือความความเก๋าเกมเนี่ย
ต้องให้ปืนเขา
ต้องต้องยกให้ปืนเขา
แต่ความสดต้องให้อ้ำเขา
ต้องให้อ้ำเขารวมไปถึงนวพลเอกโอ้นุ้ยวิบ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 มาที่สามนั่นนะไม่ห่างเลย
นั่นแหละนั่น เอ อ
ถ้าคู่หน้านี่ถ้าเกี่ยวกันนิดเดียวที่สามขึ้นเลยนะ
ไอ้แวบนะที่แวบนะที่
อ้าววรวิทย์ทองบ่อ
แวบไปเนี่ย วรวิทย์ทองบอกก็จ้องเหมือนกัน
กลายเป็นวรวิทย์ทองบ่อเขาบอกว่าน้องอ้ำถ้าน้องอ้ำแซงปืนตูมตามไม่ได้ขอไอ้เหี่ยมั่งสิลองเหี่ยไล่ดูสักสองรอบสิอ้ำเออลองให้เหี่ยดูมั่งเพราะเห็น
อ๋อ เออลองดูดิลองดูดิ ตกไป
เห็นอ้ำไล่มาสามรอบก็ยังแซงไม่ได้ขอเหี่ยลองดูมั่งใช่เอาละพงษ์พัฒน์สุนทรวาทยังทำได้ดีแต่นิ่งมากเลยครับวรวิทย์ทองบ่อตอนนี้ติดเข้าไปแล้วหนึ่งสี่สองมิกหนองไทรครับ
เฮ้ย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 ไอ้แวบไอ้แวบออกฤทธิ์แล้ว
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วอ่าอ้ำมึงดูเหียนี่อ้ำมึงดูเหียนี่แหมผมชอบกล้องมุมสูงเหลือเกินเห็นทุกมุมเลยทีเดียวเชียว
ไอ้แวบออกฤทธิ์แล้ว เอ อ เออมึงเข้า
และโค้งนี้จะปืนทำได้ดีด้วยโค้งนี้ดูมาหลายรอบแล้ว
ไวนะไวมากทีเดียวโค้งขวาเนี่ย
เออไวมาก มันเหมือนเล่นในเกมอะไร PlayStation สักอย่างเลยเนี่ย
เนี่ยนะ
เนี่ยภาพมุมสูงเนี่ยชอบมาก
เข้าแวบออกเลยใช่ไหม
เหลี่ยมลายของพงษ์พัฒน์สุนทรวาทนี่บอกเลยว่าคมกิ๊บเลยคมกิ๊บเลย
เอาแล้ว หลังจาก
โอ้โหเอากันแล้วครับ
เนี่ยโค้งนี้เขาถนัด
วรวิทย์ก็กำลังจะหาช่องหาลาย
ถนัด
power slide ครับเข้าไปในโค้งนี้แหมทำได้ดิบทำได้ดีสวยสดงดงามครับของไอ้เสือเท่าอย่างโคตรปืนตุ่มตามเรียบร้อยวรวิทย์ทองบ่อวรวิทย์ทองบ่อได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ไปดูที่โค้งนี้โค้งนี้จะเปิดปิดเรียบร้อ
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม เอ๊
ย
แหมได้ยี่
ไอ้อ้ำไอ้อ้ำมึงดูเหียนี่มึงดูเหียนี่อ้ำอ้าวเอาคืนโอ้โหวรวิทย์เอาคืน
อ้าว โอ้ แล้วโดนในอันนี้ไวด้วย
โอ้โหโคตรไวเลยโค้งเนี้ย้
เนี่ย เฮ ย
โอ้โหทำไมมันอย่างนี้นะถูกอกถูกใจพ่อแม่พี่น้องชาวห้วยภูกันไปครับวันนี้ครับไฮไลท์รุ่นสุดท้ายของการแข่งขันสูตรโอเพ่นโอ้โหมันกว่านี้จะไปหาดูได้ที่ไหนนี่มือระดับประเทศไทยร้วนรวนเอาละรอบสุดท้องน้องสุดท้าย
แม่ รอบสุดรอบสุดท้ายแล้วเอาละ
จะทำยังไงดีนะ
เอาละ
บอลวิทย์เขาร้องเพลงอย่างนี้เลยโอ้ทำไงวะทำไงวะมุมเก่าก็ยังเอาไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ
โอ้โห้
ยภาพมุมสูงมองให้เราได้ชัดเจนเลยทีเดียว
ยังไม่ได้ ชัดเจนเลยทีเดียวรูปแบบสนามก็ค่อนข้างสวยเลยวรวิทย์บอกไอ้อ้ำเอ้ยเหียก็เหนื่อยเหมือนกันทำไมไอ้เสือตัวนี้มันเคี้ยวยากซะเหลือเกิน
เอาเหนียวเลยแหละเนี่ยเคี้ยวยากทีเดียวแหละแบบนี้เคี้ยวยืดยาดยืดยาดเลยจะกินแต่ละทีนี่ต้องออกพละกำลังทีเดียวนะครับถ้ากำลังไม่ดีเนี่ยรับรองได้เลยหมดสิทธิ์
และถ้าเป็นแบบนี้ตอนนี้กรรมการก็เกียมถือธงกาหมากรุกแล้ว
เอาแล้ว เอ้ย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 เอ้
จะเอายังไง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 อีกนิดเดียวนิดเดียวไม่น่าจะทันเรียบร้อย
ยเอ้ย เอายังไงล่ะเอายังไงล่ะ เอายังไงล่ะเฮ้ย เฮ้ ย เข้าแล้ ว แม่